ครับ สวัสดีนะครับ เจอกันช่วง 11 โมงกว่าๆนะครับนี่ฮะ พี่น้องชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ นะเห็นไหมครับ ด้านในก็เต็มไปเลยฮะนี่ นะครับ อัปเดตให้ดูนะครับ ช่วงนี้พี่น้อง ชาวต่างชาตินะครับ เยอะขึ้นเพิ่มจำนวนขึ้นทุกวัน นะครับ แต่ก่อน 1,500 คน 1,600 คนนี้ ไม่ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นไวมากนะครับนะเมื่อวานวันที่ 11 สิงหาคม 2568 นะครับ นะพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 2,000 กว่า นะครับ 2,000 กว่าท่านนะที่เข้ามาที่ วัดร่องขุ่นนะฮะสำหรับวันที่ 11 นะวันนี้วันที่ 12 นะฮะดูที่ว่าจะ ทำสถิติหรือไม่ นะครับช่วงนี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นทุกวัน นะฮะนี่ครับอัปเดตให้ชมรายวันนะ ครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวนะครับกำลังหลั่งไหลกันเข้ามานะ ครับเก็บบรรยากาศนะครับ สำหรับคณะที่เข้ามาเช้าก็เริ่มทยอยออกไปแล้วนะครับ เริ่มทยอยไปแล้วก็มีนะฮะนู่น นะครับกำลังมาก็มีอยู่ข้างในก็ หนาแน่นนะฮะ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมบริเวณทางขึ้นอุโบสถ นี่ครับบริเวณด้านหน้าทางขึ้นอุโบสถก็แน่นกันเป็นพิเศษ นะครับ ช่วงนี้นะครับพี่น้องนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากเชียงใหม่ จะมาถึงที่วัดร่องขุ่นโดยประมาณนี้เลยทุกวันนะครับ ดังนั้นท่านใด จะมาเยี่ยมชมวัดร่องขุ่นอยากจะได้ภาพที่คนไม่ค่อยเยอะท่านก็ มาก่อนหน้านี้นะหรือไม่ก็ให้เลยบ่ายโมง ครับช่วงบ่าย 2บ่าย 3นะฮะ4 โมงครึ่งก็มาอีกรอบนะฮะ นี่ครับให้ชมบรรยากาศ นะครับอัปเดตรายวันเนาะ นี่ครับวันนี้บรรยากาศเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดนะฮะดูเหมือนฝนจะตก ท้องฟ้าก้อนเมฆก็ลอยต่ำลงมาเรื่อยๆ นะครับโอเคนะครับทุกท่านทุกคนนะครับ นะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ชัยร่องขุ่นไปก่อนครับบ๊ายบาย